เขาจะดึงแต่ตามธรรมชาติเขาจะดึง
อุ้ยพ่อคะพ่อคะ กินกระเป๋าแม่แล้วหนึ่ง
มาถึงบูธป้อนนมน้องแกะนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อนมทุกคนเพราะว่าใช้หางบัตรแลกเอาค่ะ นี่เลย 1 คนต่อ 1 ขวดเล็กๆนี้ค่ะ
ตามหัว จับแน่ๆลูกปล่อย
มองไม่เห็นน้องเลย
โอ้ยเขากระชากด้วยอ่ะเขากระชากใส่ปากลูกถือแน่
เอาไหนดูดิ เหรอ พ่อคะน้องกินกระเป๋าแม่ อย่าพึ่ง อันนี้คือยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
อยากกินกระเป๋านะ
เฮ้ยนี่น่ารัก
ดูฟันดูฟันฟันน้ำนม
<laughs>
หมดแล้วเหรอหมดแล้วหมดแล้ว
เร็วมาก น่ารักมากเลยมาก
เขายังเด็กนะเนี่ยลูกเนาะ
เออหลับหลับไปแล้ว
สบายเลยหลับสบาย
คนละนิดคนละหน่อย
เออปิดไป